Give it to me like.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเล็กนะคะ จะพามาชมรถนะคะตัว Next-Gen Everest ค่ะ รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้จะเป็นขับสี่ล้อนะคะ เป็นสีขาวมุกค่ะ คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตรค่ะ เป็น Bi-turbo นะคะ 210 แรงม้านะคะ 500 นิวตันเมตรค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ 10 สปีดค่ะ รุ่นนี้นะคะ ออปชั่นตัวรถนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น ไทเทเนียมพัทนะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ Ford F กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นนะคะ ตัดขอบด้วยสีโครเมียมค่ะ รุ่นนี้ก็จะได้ความหรูหรามากๆเลยค่ะ ที่โลโก้ Ford นะคะ ก็จะมีตัวกล้องนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นไทเทเนียมพัทนะคะ ก็จะมี กล้องแสดงผลนะคะ 360 องศาเลยนะคะ ชายกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็ ด้าน ล่างนะคะของชายกันชนนะคะ ก็จะมีห่วงนะคะ ใช้สำหรับลากจูงค่ะ ตัว Next Gen นะคะ ก็จะมีจุดลากจูงทั้งสองข้างนะคะ ในทุกๆรุ่นค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ 1,854,000 ค่ะ แต่ด้วยสีนี้นะคะ เป็นสีพิเศษค่ะ ก็คือเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาจะบวกเพิ่มนะคะ 12,000 บาทค่ะ นี่ก็จะเป็นสีขาวมุก สีสวยมากๆค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า Matrix นะคะ Matrix LED ค่ะ เป็นไฟออโต้นะคะ แล้วก็สามารถตรวจจับ คนเดินถนนได้นะคะ แล้วก็ ป้องกันการแยงตานะคะของ ผู้ขับขี่ที่สวนทางมาเจอเราค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED นะคะ พร้อมด้วยครอบโครเมียมมาเลยหรูหรามากๆ มากับแม็กนะคะ 20 ค่ะ ตรงนี้นะคะ ยางนะคะจะเป็นยางกู๊ดเยียร์ค่ะ หน้ายางนะคะจะอยู่ที่ 255 นะคะทับ50 นะคะ R20 ค่ะ ลายแม็กก็ จะโดดเด่นเพิ่มขึ้นมาค่ะ บันไดข้างนะคะ ก็จะมี โครเมียม ถ้าเป็นไทเทเนียมเขาก็จะเน้นโครเมียมนะคะ ชายบันไดสีดำด้านนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียม พร้อมด้วยตัวอักษรอะคริลิกนะคะคำว่าไทเทเนียมค่ะ ติดมาที่ข้างประตูค่ะ แก้มข้างนะคะ ก็จะเป็น สีดำด้านนะคะ ตัดขอบนะคะ ด้วยสีโครเมียมค่ะ พร้อมด้วยตัวอักษรชื่อรุ่นของเครื่องยนต์นะคะ ก็คือ Bi-turbo นั่นเอง กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ รุ่นนี้นะคะด้วยเป็นกล้องนะคะ 360 องศานะคะ ก็จะกระจกมองข้างก็จะมีกล้อง ที่กระจกมองข้างทั้งสองด้านค่ะ พร้อมด้วยมีไฟส่องสว่างนะคะ ที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ ขอบประตูก็จะได้ความหรูหรามาเลย จะเป็นโครเมียมค่ะ ภายในเบาะก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ มือจับประตูเป็นโครเมียม ราวหลังคาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวไทเทเนียม รุ่นนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเพียง 1.99 เท่านั้นเองค่ะ ดอกเบี้ยไม่แพงค่ะ ได้รถใหม่ทั้งคันค่ะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้ายแบบใหม่ค่ะ หรูหรามากๆเลยตัวนี้ ไฟท้าย LED ค่ะ พร้อมด้วย คาดท้ายฝา คาดท้ายแผงประตูนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ พร้อมด้วยตัวอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า Everest สี โครเมียม ก็จะมีกล้อง มองหลัง มี เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะคะที่ด้านหลัง พร้อมด้วยตัวอักษรอะคริลิกนะคะ สีโครเมียมคำว่า 4x4 แล้วก็ไทเทเนียมค่ะ ประตู หลังนะคะ กดเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ เบาะแถว 3 นะคะ พับแยกส่วนนะคะ พับแยกส่วนได้ ปุ่มพับ ก็จะเป็นไฟฟ้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Everest Titanium Plus นะคะ 4x4 คันนี้ค่ะ สีขาวมุก อย่าลืมนะคะ สนใจ Ford ป้ายแดงค่ะ โทรหาเล็กนะคะ 089-898-0981 หรือจะคอมเมนต์ที่ช่องทาง YouTube หรือจะทักมาที่ ID Line ก็ได้เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไปให้นะคะ Everest Titanium Plus Next Gen นะคะ ดอกเบี้ยเพียงนะคะ พิเศษมากๆเลย 1.99 เท่านั้นค่ะ 1.99 นะคะ เรามีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมเรานะคะฟอร์ดพระประแดงเล็กยินดีนะคะนำรถไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Give it to me like.
I love you.